สวัสดีค่ะรถอีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำจังหวัดโคราชนะคะ วันนี้เรามีรถอีแตนดัมค่ะอ่าเป็นแบบดัมแบบหกล้อสองรุ่นนะคะ ที่จะนำเสนอกันนะคะ ทั้งสองคันค่ะเป็นรถที่เตรียมส่งมอบลูกค้านะคะคันแรกค่ะก็เป็นหกล้อรุ่นกลางนะคะคันนี้จะมีความสวยงามเป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นกลางค่ะแล้วก็อีกคันเนี่ยจะเป็นรุ่นใหญ่นะคะที่เตรียมส่งมอบลูกค้าเช่นกันนะคะเป็นลูกค้าที่อำเภอปักธงชัยนะคะส่วนคันสีส้มเนี่ย ส่งมอบที่อำเภอพระทองคำนะคะลูกค้าบอกว่าเป็นสีฉลกขอเป็นสีส้มนะคะแล้วก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะทั้งสองคันนะคะสเปคช่วงล่างเนี่ยเขาจะคล้ายกันนะคะเหมือนกันค่ะเพราะว่าใช้ในส่วนของเพลาหนึ่งร้อยสิบห้าทั้งสองคันนะคะ แล้วก็นี่คือ เพลาหนึ่งร้อยสิบห้านะคะ แล้วก็เราก็จะเพิ่มในส่วนของโช้คนะคะให้ ลูกค้าแบบนี้นะคะในเรื่องของแหนบนะคะแล้วก็ ช่วงล่างนะคะจะเป็นสโลนิสันนะคะลูกใหญ่ แล้วก็เป็นเกียร์ Toyota บี ยู นะคะในส่วนของ คุณสมบัติของเกียร์ บี ยู เนี่ยเขาจะมีความแข็งแรงนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกในเรื่องของปัญหาเรื่องเกียร์นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของ ความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ได้ที่ เจ็ดตันนะคะเพราะว่าเป็นรุ่นกลางนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องเป็นเครื่องสิบสี่แรงนะคะคันนี้ อันนี้เป็นความสวยงามตามที่ลูกค้าขอมานะคะ สำหรับทั้งสองคันนี้จะเป็นพวงมาลัย power ทั้งสองคันเลยนะคะ คันนี้ก็เช่นกันค่ะแต่คันนี้จะใช้เป็นเครื่องยนต์สิบหกแรงม้านะคะ คันนี้จะสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึงสิบตันนะคะเพราะเป็นรุ่นใหญ่นะคะ แล้วก็ สำหรับคันนี้นะคะจะ ลูกค้าขอเลือกเป็นยางเจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบห้าทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือความสวยงามตามที่ลูกค้าขอมาขอเป็นสวัสดแคททั้งสองคันเลยนะคะเพราะว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้สวัสดแคทนะคะเป็นทีมบอลของเมืองโคราชสำหรับคันนี้ค่ะรุ่นกลางเนี่ยจะ เป็นระบบเบรกลมดูดอากาศนะคะคันนี้ สำหรับความกว้างของตัวรถนะคะก็จะอยู่ที่เมตรเก้าสิบทั้งสองคันเลยนะคะ แต่จะแตกต่างกันอยู่ที่ความยาวของตัวรถนะคะสำหรับรุ่นกลางเนี่ยจะอยู่ที่ สามเมตรสามสิบไม่รวมที่นั่งนะคะ อยู่ที่สามเมตรสามสิบนะคะคันนี้เป็นรุ่นกลางนะคะ ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ความกว้างก็หนึ่งเมตรเก้าสิบ ความสวยงามเป็นกระบะอลูมิเนียมแบบนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะเฉพาะกระบะนะคะเป็นกระบะไม้แต่เป็นพื้นเหล็กนะคะ ความกว้างของกระบะอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะคะความยาวไม่รวมที่นั่งก็เฉพาะกระบะไม้นะคะยาวอยู่ที่สี่เมตรความสูงก็หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ก็สองคันค่ะระบบไฟ ไฟท้ายจะเป็นแบบชนิด แอล อี ดี ค่ะแบบนี้ ความสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้การใช้รถในช่วงของกลางคืนเนี้ย นะคะมีความปลอดภัยด้วยนะคะเพราะความสว่างของไฟนะคะ สำหรับรุ่นใหญ่นี่จะเป็นระบบ เบรกจิฟฟี่นะคะ เป็นเบรกที่เรียกได้ว่ามีความแม่นยำแล้วก็มั่นคงที่สุดนะคะ แบบนี้ค่ะ สำหรับตัวคัสซีเนี่ยทั้งทั้งสองรุ่นนะคะเราก็จะใช้ขนาดคัสซีเป็นเหล็กหน้าหกแล้วก็มีการดามคัสซีด้านในให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจค่ะรถอีแตนคุณภาพดีๆจาก โคราชนะคะอำเภอพระทองคำค่ะรถอีแตนเพ็ชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำนะคะเราก็ เปิดดำเนินการอยู่ที่อำเภอพระทองคำนะคะติดถนนหมายเลขสองศูนย์ห้านะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจรถอีแตนไปใช้กันนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง แปด หนึ่ง นะคะ นอกจากการประกอบและจำหน่ายรถอีแตนแล้วก็ยังบริการในด้านของงานซ่อมกันด้วยนะคะที่นี่เราก็มีทีมช่างบริการในด้านของงานซ่อมพร้อมจำหน่ายอะไหล่กันด้วยนะคะ สนใจแบบไหนรุ่นไหนสเปคไหนก็สามารถสั่งได้ค่ะ ช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถอีแตนใหม่กับ รถอีแตนเพ็ชรสมบูรณ์นะคะโปรโมชั่นส่วนลดตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียงนะคะ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือจะเป็นรับสร้อยคอทองคำก็ได้นะคะเป็นโปรโมชั่นดีๆสิ้นสุดเพียง